มา ต่อมากับไพ่ใบถัดมาเลยนะ คือไพ่9เหรียญ Nine of Pentacles นะคะไพ่9เหรียญใบนี้เป็นไพ่ใบหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่บอกถึงในเรื่องของพลังงานของการสื่อสารพลังงานของการเจรจาจะเห็นได้ว่าภาพใบนี้ขึ้นมาเนี่ย Nine of Pentacles เนี่ยจะเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงแบบชาวโบฮีเมียนหรือชาวยิปซีโรมานีเนี่ยกำลังแบบยืนอยู่ในสวนองุ่นของตนเองอยู่ บนแขนของเขาเนี่ยที่เขากางแขนเนี่ยก็มีนกพิราบหลากสีเนี่ยเต็มไปหมดเลยแปลว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นผู้หญิงที่มี connection เยอะมากต้องมีคนรู้จักเยอะแยะไปหมดเลยนางก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าสัมพันธ์กับคนมีความเป็นคน friendly เป็นคนที่เปิดกว้างกับทุกๆคนที่เข้ามาหาเธอดูจะเห็นได้ว่าท่าของเธอเนี่ยกางแขนว่า open น่ะใจกว้างทุกคนเข้ามาหาเธอได้ใครๆก็คุยกับเธอได้เป็นคนที่อิสระเสรีเหลือเกิน แล้วจากในไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นสวนองุ่นสวนองุ่นก็แปลว่าเป็นผลไม้ที่บอกถึงความอุดมสมบูรณ์มีรากฐานทางธุรกิจหรือเขาอาจจะไปแบบเป็นเจเจที่มีเงินมีทองแล้วประมาณหนึ่ง แล้วบนเสื้อผ้าเขาเนี่ยก็มีเหรียญทั้งหมด9เหรียญอยู่บนเสื้อผ้าเขาเนี่ย คนนี้บอกเลยว่าต้องเป็นแบบเจ้าแม่แฟชั่นเพราะว่าเงินที่เธอหามาได้เนี่ยก็หมดไปกับบนเสื้อผ้าเธอเยอะเหมือนกันหมดไปกับเครื่องแต่งกายเธอเยอะเหมือนกันเพราะว่าที่เห็นมาเนี่ยเงินที่เธอมีหมดไปกับเสื้อผ้าเธอเทียบไปหมดเลยนะขึ้นมาถามว่าเรื่องการงานถามว่าโอเคไหมการงานถือว่าดีจ้ะเป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็นทักษะในเรื่องการประสานงานเป็นการงานที่เขาเรียกว่าเหมือนกับมี connection เยอะ เหมือนมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วในเวลานี้แล้วก็มีลูกน้องมีบริวารด้วยนะที่กำลังช่วยเหลือเขาอยู่ สุขภาพปวดแขนจ้ะกางแขนนานนะความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าก็อาจจะแบบสบายใจอ่ะอาจจะมีคนคุยกันอาจจะมีความเจ้าชู้อยู่บ้างนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพราะดูนกมันเยอะเหลือเกินคุยกับคนเยอะแน่ๆ นะแต่ก็ถือว่าความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันก็สามารถเจริญงอกงามสามารถเติบโตสามารถสานความสัมพันธ์กันไปได้ดีในภายภาคหน้าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมก็บอกว่าการไหว้อย่างเช่นแบบว่าการซื้อผลไม้ที่แบบมีผลกลุ่มอ่ะอย่างเช่นผลองุ่นกล้วยอะไรเงี้ย ทับทิมอะไรเงี้ยผลไม้ที่แบบเป็นกลุ่มๆอ่ะอะไรเงี้ยเป็นพวงๆเงี้ยไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งการทานผลไม้เหล่านี้ เมื่อเราอยู่ที่บ้าน การทานผลไม้ก็เป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่งนะก็ถือว่าจะนำพาให้ตัวเรานี้มีโชคดี